ประกันภาคสมัครใจ หมายถึงประกันที่ทำโดยความสมัครใจของเจ้าของรถ ซึ่งมีความคุ้มครองครอบคลุมมากกว่าประกันภาคบังคับ เช่น คุ้มครองร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอก คุ้มครองความเสียหายของรถคันเอาประกัน คุ้มครองผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถเป็นต้น ประกันภาคสมัครใจมีด้วยกันหลายประเภท แต่ที่ได้รับความนิยมได้แก่ ประกันชั้นหนึ่ง ประกันสองพัด ประกันสามพัด และประกันชั้นสาม โดยประกันชั้นหนึ่งมีความคุ้มครองครอบคลุมมากที่สุด และลดหลั่นลงมาเป็นประกันสองพลัส สามพลัส และชั้นสามตามลำดับ ประกันชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองแก่ตัวรถของผู้เอาประกัน โดยมีจุดเด่นคือสามารถเคลมได้แม้ไม่มีคู่กรณี เช่น ถอยชนเสา ชนฟุตบาท โดนหินกระจกแตก นอกจากนี้ยังคุ้มครองกรณีรถหาย ไฟไหม้ และภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม ประกันชั้นหนึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองสูงสุด รถยังอยู่ในสภาพดี มีอายุไม่เกิน เจ็ด ปี ถัดมาประกันสองพัดหรือประกันสองบวก ให้ความคุ้มครองแก่ตัวรถของผู้เอาประกัน แต่มีเงื่อนไขคือ ต้องเป็นความเสียหายจากอุบัติเหตุที่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้น หรือพูดง่ายๆว่าเคลมได้ในกรณีรถชนรถ นอกจากนี้ยังคุ้มครองกรณีรถหายและไฟไหม้ด้วย ประกันสองพัดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำประกันเพื่อรองรับอุบัติเหตุใหญ่ ต้องการป้องกันความเสี่ยงในกรณีรถหาย หรือเป็นรถที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ เช่น รถที่นำไปติดถังแก๊ส นอกจากนี้ประกันสองพัดยังเหมาะกับผู้ที่อยากทำประกันชั้นหนึ่ง แต่ติดเงื่อนไขไม่สามารถทำได้ เนื่องจากรถมีอายุมากเกิน หรือมูลค่าไม่ถึงเกณฑ์ที่บริษัทประกันกำหนด ในลำดับต่อมา ประกันสามพัดหรือประกันสามบวก มีความคุ้มครองเหมือนประกันสองพัดคือ คุ้มครองรถของผู้เอาประกัน ในกรณีเกิดอุบัติเหตุชนกับรถคันอื่น แตกต่างกันเพียงที่ประกันสามพัดไม่คุ้มครองรถหายและไฟไหม้ ดังนั้นหากรถของเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้หรือโจรกรรมในระดับต่ำ เช่น รถไม่ได้ติดแก๊ส มีที่จอดรถในบ้าน หรือมีที่จอดที่รักษาความปลอดภัยดี ก็อาจพิจารณาทำประกันสามพัดแทนสองพัดก็ได้ ลำดับสุดท้าย ประกันชั้นสามให้ความคุ้มครองเฉพาะรถของคู่กรณี ไม่มีวงเงินซ่อมรถของผู้เอาประกัน ประกันชั้นสามเหมาะสำหรับป้องกันความเสียหายจากการขับรถไปชนคันอื่น โดยผู้เอาประกันพร้อมรับผิดชอบค่าซ่อมรถตนเองได้หากจำเป็น จากที่กล่าวมานั้นเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ โดยมุ่งเน้นให้เราได้เข้าใจ และสามารถเลือกทำประกันที่สอดคล้องกับความต้องการ เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงที่มากับการใช้รถ